หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา อยาก
ครม.คุยเรื่องMentแมนก็จะเป็นเมนก็จะมา
คอมเมนต์แรก คอมเมนต์แรกจากคุณอัครพงศ์
อ่ะเร็วๆกูก็อายคนทั้งหลังบ้านนะ ไปๆเข้าบัวแต่ฮาอยู่นั่นแหละ
จากคุณอัครพงศ์ทำไมตอนรถชนกันถึงเรียกประกันทั้งที่มันเรียกอุบัติเหตุ
ใช่นั่นน่ะสิ
ตอบสิ
อ้าวเหรอ เราเรียกประกันเพราะว่าต้องมาเคลียร์ไงครับมีเคลียร์ไงฮะ
เคลียร์เลยครับ
เข้าใจไหมฮะ กูไม่รู้จะครับหรือจะฮะดี ต้องเคลียร์ฮะไม่งั้นเนี่ยต้องออกค่าซ่อมรถเองนะฮะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะฮะบอกได้นะฮะร้านดำปลาเผานะฮะ
คอมเมนต์ต่อไปเวลาทำของหล่นในรถของมันไปอยู่ที่ไหนเหรอคะหาแทบหรือเบาะก็ไม่เจอเหมือนมันหายแล้วหายเลย
นั่นน่ะสิฮะเป็นบ่อยเหมือนกันฮะที่หาของไม่เจอนะฮะเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะฮะร้านดำปลาเผา
อะไร ไม่ได้เกี่ยวกับ
โปรโมทช่วยพี่เขา อย่าลืมนะฮะติดตามได้ใน TikTok นะฮะ account กางเกงนะฮะ
ประเด็นคือบอกไปบอกมาตอนนี้เหมือนไส้อิ๋วมากกว่าพี่ทอม
ไปชมพูทวีปเหรอ
ทำไมแป้งไปกองอยู่ตรงปาก
ไม่
มันหนวด
มันร้อน
ไปพวกเราไปเจริญชมพูทวีปกันเอ้ยชมพูฟุตตี้เฮ้
โอ้โหเล่นผิด
โอ้โหดูดิลนลานไปหมดแล้ว
ต่อเร็ว ต่อเร็ว
กูหัวน่าจะพูดว่าให้เร็วๆ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณเมธเจ๊ครับข้าวสีขาวเพราะสีขาวคือสีข้าวหรือเปล่าเพราะว่าเห็นในข่าวว่าข้าวสีขาวครับ
ทำไมมึงอ่านเก่งจังวะ
เดี๋ยวนี้ไปคล่องแคล่วซะแล้วปกติต้องมากึกมากักชอบผมเหรอฮะโปรดิวเซอร์แป้ง ได้นะฮะผมพร้อมดูแลเพราะผมโสดมา4 ปีแล้วนะฮะอย่าลืมแวะมาซื้อข้าวทานกันได้นะฮะ
ขายให้มา
ข้าวสีขาวถูกแล้วเพราะว่าในข่าวบอกแล้วว่าข้าวมีสีขาว
หน้าเจ๊ก็เหมือนกัน
หน้ากูไม่ขาวหน้ากูออกเทาๆตอนเนี้ย
ขาวไม่รู้ที่รู้คือรอย
แป้งแบบเป็นก้อนมากเลย
แป้งไม่เป็นอดีตกันเดียวกับหน้าเลย
เดี๋ยวกูทำขนาดนี้แล้วมึงจะไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ให้มันรู้ไปเดี๋ยวหลังจากนี้กูวิจารณ์บอลวิเคราะห์บอลอะไรไม่มีใครฟังกูแล้ว ทุกคนจะเอารูปนี้มาแล้วก็ส่งมาเยาะเย้ยถักถางกู
นี่เราทำท่าเดอะเบรก
เดอะเบรก
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณล็อบสพิทผมไปกิน KFC มาพนักงานตะโกนว่าชุด129กลับบ้านได้แล้วค่ะผมควรไปเอาไก่ที่สั่งไว้หรือว่ากลับบ้านเลยดี
ไปเอาไก่นะฮะแล้วก็กลับบ้านไปถ้าไปไม่ใช่พวกนั้นนะฮะมึงอะไอ้แป้ง ให้กูเป็นแต่ละอย่าง
เราไม่หยุดอะเจ๊ไม่หยุดอยู่เฉยๆบ้างอะ
เวลาสวมบทบาทแล้วมันต้อง inner มันต้องได้
คอมเมนต์ต่อไปเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรากำลังอุ้มท้องลูกของเราจริงๆไม่ใช่ลูกของแฟนที่แอบไปนอนกับคนอื่นมา
ฮะ
ซับซ้อนจริง
ยังไงนะ
คือเขาหมายถึงว่าเขาท้องแล้วเขางงว่าเขาอะว่าลูกในท้องอะ
ลูกเขา
คือลูกเขาหรือเปล่า
หรือว่าลูกที่แฟนเขาไปแอบนอกใจมีอะไรกับคนอื่น
ใช่ไปมีอะไรกับคนอื่นแล้วมามีอะไรกับเราต่อแล้วเราเป็นอุ้มลูกของคนอื่น
อ๋อ ปัญหานี้จะไม่เกิดเลยนะฮะ
ถ้า
ถ้าคบกับทอมนะฮะ
เออ
ไม่ไหว
ขำจนหน้าแดงเซฟตากล้องเกมนะคะตอนนี้
จะหลุดจะหลุด
นี่คุณไม่กล้าสบตาเลย
เมื่อกี้เด็กปั่นมาจากการเบรกหัวแทบทิ่มเลยอะกลับรถยังไวเร็ว
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณแสงชัยยาฆ่าแมลงผมซื้อมากินทำไมผมเข้า ICU
ตายถ้ามึงแสงชัยนะ
แล้วก็เป็นคำถามหลาย
เออ
EP ที่แล้วด้วยนะ
บายบายนะฮะ แสงชัยขอให้โชคดีในโลกต่อไปนะฮะ
เมื่อไรเดี๋ยวเผาปลาส่งไปให้
เดี๋ยวเดินเยอะเดี๋ยวตกเฟรม
กูไม่ตกเฟรมหรอกเด็กอย่างเงี้ยตกใจมากเลย
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวรากรผมขอเมียไปกินเหล้าเมียบอกกินแต่เหล้านะมึงอะเซ็งเลยกินกับแก้มไม่ได้หรอเต็มโต๊ะเลยเนี่ย
เขาประชดมึงเขาสัพยอกมึงว่าแดกแต่เหล้านะมึงอะคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินแม่ก็พูดอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วเจ๊กินไหม
ก็ไม่เชื่อเป็นคนไม่เชื่อแม่
อ๋อดื้อดื้อ
ก็กินกลับด้วย
อะไร อะไร ยังไง
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวรากรพูดไปแล้วนี่หว่า
ครับ
จากคุณสุภกรผมไปร้านรองเท้าแล้วเจอเจ้าของร้านพูดว่าไอ้น้องลองได้นะทำไมเขานักเลงจังอะเจ๊
เอาดิเอาดิ
อย่ามีเรื่องกันเลยฮะเขาแค่จะให้พี่ใส่รองเท้าลองรองเท้าฮะไม่ใช่ลองกันแบบนั้นนะฮะเราเป็นคนที่เจริญแล้วนะฮะท่านผู้มีปัญญามีธรรมะในหัวใจฮะ
เอาอาจารย์แดง
เกมที่แล้ว
คนละ EP
อ๋อคนละคนเหรอเอานี้ออกก่อนแล้วกันอันนี้กำลังอยู่ในกระแสอาจารย์แดงเมื่อไหร่ก็ได้ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
นี้ก็จะปอยดิว่า EP หน้าเป็นไร
มันก็ไปตัดออกเอาแล้วกันแล้วเชื่อเลยว่ามันตัดออกอากาศแน่
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณฮาร์ดเองเจดำครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ เจดำครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านร้านหนึ่ง
พออย่างนี้ละอ่านกระตุก อะไรของมึงนี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เร็วๆคิ้วกูจะหลุดแล้ว
จากคุณฮาร์ดเองเจดำครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านร้านหนึ่งมาจู่ๆโต๊ะข้างๆเขาบอกว่าเก็บตังค์ด้วยผมก็ก้มดูที่พื้นไม่เห็นตกเลยตังค์ไม่เห็นมีตังค์สักบาทเลย
โกหกโต๊ะข้างๆเนี่ยนิสัยไม่ดีเพื่อนไม่คบย่ำแย่เป็นคนที่หลอกลวง เขาสั่งเช็คบิลหรือเปล่า จริงต้องเลยป่าเซ่ดีเขาบอกเอี้ยวคิดเงินได้ครับคิดเงินได้ครับโอ้โทษฮะปนจนมั่วหมดแล้วตอนนี้
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณปราด161ขนตางอนแล้วใครงอคะ เอ้ยครับเขาบอกว่าครับ
ขนตูดไม่ตอนนี้ขนตูดเปียกมากเลยตอนนี้
คุณวราพงษ์เมื่อวันก่อนไปซื้อทีวีพนักงานบอกว่าเดี๋ยวแถมจานดาวเทียมของดีให้ก็เลยบอกเขาไปว่าของเทียมจะดีได้ยังไงทำไมไม่แถมของแท้
เออจานดาวแท้มาสิ
อ๋อไม่ใช่เอาจานดาวแท้
เออ
หาอย่างอื่นดูศึกษาหาความรู้เข้าไม่งั้นอย่าไปโง่โชว์คนอื่นเขาจานดาวเทียมเดี๋ยวนี้เขามีเกรดอย่างดีแล้วไปเกรด A เกรด B เกรด mirror เขาให้เกรด mirror ถือว่าโอเคบ้านเจ๊ก็ใช้อยู่อย่าซื่อบื้อดิ
เอาจริงทุกวันนี้ยังมีคนใช้ดาวเทียม
เจ๊บอกอะไรจาน UBC เลยไม่รู้วันนั้นพูดอยู่
ไม่ UBC ใหม่ไปของเจ๊ใช้ไทยสกายชาแนลแล้วก็ IBC ฝนตกที่ดูไม่ได้ต้องออกไปขยับคว่ำจานไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเต็มจาน
โอ้ถ้าเต็มจานดูไม่ได้ด้วย
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ไม่รู้จักจริงๆอะเนี่ย ขึ้นรูปด้วยนะ
ขึ้นรูปด้วยนะว่ากูอายุ26นะ
สาบานก็ตายเปล่าโอเคคอมเมนต์ต่อไป
โอ้โห โอ้แรง
มาเงียบๆแต่มาหนักๆ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณเพชรกัญญาวันก่อนแฟนบอกเลิกผมแล้วบอกว่าผิดแชทนึกว่าโดนบอกเลิกซะแหละสบายใจขึ้นเยอะเลย
แฟนบอกเลิกแต่ส่งมาบอกทีหลังว่าผิดแชท
เออ ใช่
อืม
หลังจากนั้นเขาน่าจะส่งไปอีก 4-5 คนผิดแชทหมดเลยอะเผลอๆนะบอร์ดแคสดูทรงแล้วเลิกกันนะชาวเรา
โอ้ยยิงด้วยกันหมดทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวค่อยบอก
ใช่ เลิก เขาได้ฮะคบกับผมได้นะฮะ โสดมา4 ปีแล้วฮะ
ไม่แปลกอะ
ไอ้แจ๊บมันชอบมากมันยังไม่หยุดยิ้มเลยนะ มันเข้าเส้นไปแล้วนะ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณไม่กินเผ็ดวันก่อนไปกินบุฟเฟ่กับแฟนมาพอแฟนบอกว่าออกไปก่อนนะผมก็เดินออกไปรอข้างนอกร้านเลยทำไมแฟนถึงโกรธ
เขาหมายถึงว่าให้ฟักเงินน่ะจ่ายไปก่อน
ควัก
โหไอ้ฟื้อบื้อ
โชว์
เลี้ยวฝาไปเลยไอ้ฝัดออกไปก่อนหมายถึงว่าออกเงินไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวจัดให้แจมๆนะฮะ
อันนี้เขาพูดด้วยเหรอ
อันนี้คิดเอาเอง
อ๋อ
ไม่แป้งเริ่มจางแล้วนี่
ยังชักช้าอีกเร็วๆเดี๋ยวเด็กเลิกโรงเรียนมา
คอมเมนต์สุดท้ายคอมเมนต์สุดท้ายคอมเมนต์สุดท้ายระหว่างซินแสกับวิศวะที่ทำบ้านเราควรเชื่อใครดีเพราะว่าสร้างบ้านแล้วความเห็นเขาสองคนไม่ตรงกัน
โอเค เรื่องนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีหรือไม่ก็หาคนที่จบวิศวะแล้วไปเอาดีทางซินแสจะได้รวมเลยคนเดียวจบ 2 in 1
เออจริงเขาควรทำอย่างนั้นนะเพราะยังไงสุดท้ายก็ต้องมีสินแสอยู่ดี
ใช่ ถูกต้องไอ้วิศวะสถาปนิกออกแบบแทบตายแค่ไหนนะซินแสมาเคาะโป๊ะเดียวไอ้ที่ทำไปทั้งหมดทุบทิ้ง
เออฝากอธิการคณะสถาปัตย์จากนี้ดูแลด้วย
เพราะนั้น หาหลักสูตรเลยรวบเลยควบรวมวิศวกรรมศาสตร์ซินแส
โงเฮง
น่านี่
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
โงเห้งบนใบหน้า
ถูกต้อง
<laughs> ไปเถียงกันเองซะแล้วจะได้คนก็ไม่ดูกูแล้วทีนี้แต่ไม่น่าหรอกยังไงคนก็ต้องดูกูสภาพเนี้ย
หน้าเราตอนนี้นี่ไม่ได้เลย
แล้วมันไปกองอยู่ตรงขอบ
ไม่ได้เลย
ปกติเขาเป็นคนใต้ตาดำอันนี้ใต้ตาขาว
นั่นแหละฮะอย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้ากับครม.คุยเรื่องMentนะฮะ หนักขึ้นทุกวัน ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วเริ่มเพิ่มการ cover cosplay แล้ว5ช่องทางนะฮะช่วงนี้ อะไรวะ
เอ้ยเรามีช่องทางใหม่นี่โปรโมทช่องทางใหม่หน่อย
Line แอดนะฮะแอดปลาเผานะไม่ใช่
ปลาเผาอ่ะ
แอดเจ๊ดำ Official นะฮะฝากด้วยฮะเร็วๆนี้จะมีขายของที่ระลึกนะฮะ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะฮะใครอยากได้คอมเมนต์มานะฮะ
เช่น คิวนี่ขายไหม
ไม่ได้ขายได้คิวนะฮะขายหน้าฮะ ไปแล้วฮะ
<laughs>